ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้พบปัญหาในรถ Toyota Wish อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์ไม่จับครับ ต้องรอให้เครื่องยนต์ร้อน เกียร์ถึงจะทำงาน แล้วก็เวลาเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยหลังมีอาการกระตุกกระชากด้วยนะครับ แล้วก็ในขณะขับรอบสูงๆครับ รอบเครื่องยนต์สูงครับ แต่รถอืดวิ่งไม่ออกนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ตรวจสอบระดับน้ำมันเกียร์ปกติทุกอย่างนะครับ ในส่วนของระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น solenoid ภายในเกียร์ กล่องควบคุมเกียร์ รวมถึงสายไฟที่เกียร์นะครับ หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่อยู่บริเวณเกียร์ไม่พบอาการผิดปกตินะครับ อาการมาจากในเกียร์ ยกเกียร์มาผ่าแล้วนะครับ อาการรอบสูงวิ่งอืด เร่งไม่ขึ้นมาจากผ้าคลัตช์ครับ ผ้าคลัตช์หมด ผ้าคลัตช์ลื่น ผ้าคลัตช์เสื่อมสภาพนะครับ สาเหตุจากการบำรุงรักษา อาการกระตุกกระชากนะครับ มาจากชุด valve body นะครับ สมองเกียร์นะครับ สกปรก เดี๋ยวต้องทำการผ่าล้างทำความสะอาดตัว valve body นะครับ หัวใจสำคัญของการดูแลระบบเกียร์อัตโนมัติก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ แล้วก็อาการที่เข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์จับช้านะครับ สาเหตุมาจากลูกสูบภายในเกียร์ครับ ชุดลูกสูบในหม้อคลัตช์นะครับ เสื่อมสภาพนะครับ ต้องรอให้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ร้อนก่อน ให้น้ำมันเกียร์ขยายตัวก่อน เพื่อสร้างแรงดันให้ขับเคลื่อนชุดเกียร์ได้นะครับ จึงเป็นปัญหาให้เวลาอุณหภูมิอากาศเย็นนะครับ เวลาอุณหภูมิอากาศเย็น จึงมีปัญหาเข้าตำแหน่งเกียร์ D แล้วเกียร์ไม่จับ บางครั้งตำแหน่งเกียร์ R เกียร์ไม่จับ บางครั้งมีอาการกระตุกกระชากด้วยนะครับ ต้องรอให้เกียร์ร้อนถึงจะไปได้นะครับ นี่คือสาเหตุของ Toyota Wish คันนี้นะครับ เพราะนั้นผู้ใช้รถนะครับ ทำการ overhaul กับช่างดลนะครับทำการ complete overhaul นะครับ ก็ต้องผ่า ที ซี ด้วยนะครับ ก็คือ torque converter ด้วย ในชุด torque converter จะมีชุด lock up clutch นะครับ มีชุด O-ring ต่างๆนะครับ ต้องผ่ามาทำความสะอาดพร้อมเปลี่ยนชุด lock up clutch ด้วย รับประกันยาวๆครับ สอง ปีนะครับ ที่ธนดลออโต้เซอร์วิสนะครับ งานซ่อม overhaul เกียร์นะครับ ซ่อมบำรุงเกียร์นะครับ ราคาค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นระบบเกียร์ไฮดรอลิกแบบนี้ ถ้าได้รับความเสียหายแบบนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น จนถึง หกหมื่น บาท อย่ามาเสียเงินค่าซ่อมแพงๆเลยครับ ดูแลระบบเกียร์ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ดีกว่า สาม ขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ หนึ่งครับ เปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่าย ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองครับคือการเปิดอ่างเกียร์นะครับ เปิดอ่างเกียร์แบบนี้นะครับนี่ฮะเปิดอ่างเกียร์แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์กรองเกียร์ในรุ่นที่มีกรองเกียร์อยู่ใต้ท้องอ่างนะครับนี่ฮะ เนี่ยน้ำมันเกียร์สกปรกสังเกตได้นะครับ น้ำมันเกียร์ดำเนี่ยนะฮะนี่ฮะถ้าเปิดอ่างแล้วเปลี่ยนกรองเกียร์ในรุ่นที่มีกรองเกียร์ใต้ท้องอ่างนะครับ ท่านจะสามารถเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สามครับ วิธีสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายสูงที่สุด ก็คือการ flush and fill เกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบ โดยใช้เครื่องเข้าไป flushing เข้าไปล้างทำความสะอาด ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า สอง วิธีแรกนะครับสำหรับท่านที่ล้างเกียร์ flushing เกียร์หรือ flush and fill เกียร์นะครับ ถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์นำเข้า จากต่างประเทศ ราคาจะสูงกว่านะครับ ราคาค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เอเวอเรสประมาณนี้บวกลบนะครับ ท่านต้องลองเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการดู ถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ที่ผลิตในประเทศไทย ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทบวกลบ ลองสอบถามราคากันดูนะครับ แต่ถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์คุณภาพสูงนะครับนำเข้าทางโซนยุโรปหรือต่างประเทศนะครับ ราคาค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ ห้าถึงหกพัน บาทบวกลบ เพราะฉะนั้นเลือกเอาตามความพร้อมนะครับ ตามงบประมาณในกระเป๋าทั้ง สาม วิธีนะครับ ดีทั้งสิ้นในการบำรุงรักษาเกียร์นะครับ ดีกว่าท่านไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเลย แล้วปล่อยให้เกียร์เสียหายแบบนี้นะครับ บางท่านเก็บเงินมา สี่ห้า ปีครับ ต้องมาเสียเงินค่าซ่อม เพียงเพราะว่าเกียร์ออโตเมติกพัง ดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังนะครับ อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามคำแนะนำของช่างดลนะครับ ที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ รับรองครับระบบเกียร์ออโตเมติกของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ต้องมาเสียตังค่าซ่อมแพงๆ หลักหมื่นหลายหมื่นแบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ